สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel นะครับ Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่ ทุ่งนานะครับบ้านป่าลันนะครับ ก็วันนี้เราจะ ไปอัปเดต บ่อเลี้ยงปูนาสายพันธุ์กำแพงนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวลอง ไปติดตามดูกันเลยนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ วิวทุ่งนานะครับวันนี้ก็ ครึ้มๆนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ ยังไงรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปครับ ครับ วันนี้เราก็จะมา ใส่น้ำนะครับ ที่บ่อที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับที่จะเอา ไว้ขยายพันธุ์ปูนาสายพันธุ์กำแพงกันนะครับนี่ครับเรา ใส่น้ำเพื่อที่จะเอาน้ำปูนนะครับ ที่เราได้เทพื้นและก็ฉาบเอาไว้นะครับให้ ออกออกให้หมดก่อนนะครับนี่นะครับเอาแช่ไว้ประมาณสักสามวันสี่วันเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ให้น้ำเค็มของปูนนั้นมัน ออกมาให้หมดก่อนครับนี่มันรั่วนะครับเดี๋ยวต้อง ยาใช้ปูนยาใหม่นะครับทำใหม่นะครับเนี่ยฮะ รั่วนะครับ นี่นะครับ น้ำมันจะ ออกสีส้มนิดหน่อยนะครับอ้าวเจ้าแมวเหมียวมาได้ไงเนี่ย โอ้โหเหมียวน้อยครับนี่ นะครับมาอยู่ได้ประมาณสัก วันสองวันแล้วนะครับเนี่ย เห็นอยู่ตัวหนึ่งนะฮะนี่ครับเราก็ ใส่น้ำให้เต็มบ่อเลยนะครับ ให้มันดูดซับน้ำปูนออกนะครับ แต่ก็เดี๋ยวก็ต้อง อุด รอยรั่วใหม่ ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นบ่อปูนานะครับสายพันธุ์กำแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าแมวเหมียว น้อยนี่ก่อนนะครับ นี่ อ่ะ กินไหม หิวครับหิวกินอยู่นะครับเนี่ย อ่ะ หิวครับแม่มันมีไหนก็ไม่รู้ครับ ปล่อยอยู่ตัวเดียวนะครับเนี่ย นะฮะนี่ก็เป็นอาหาร <laughs> เป็นอาหารปลาอาหารปูเนี่ยนะครับมันก็กินอยู่นะครับเนี่ย นะเจ้าแมวเหมียว สีส้มนะครับสี สวยนะครับเนี่ย อ่ะ ข้ามมาได้ไหมไม่ได้ โอ้ย อ่ะ อ่ะไว้นิดแล้วกัน กินนะครับเนี่ยโอ้โหหิวนะครับเนี่ย นะฮะ เหมียวน้อยนะครับนี่ ครับ เดี๋ยวเราไปดูปูกันต่อนะครับอ่าลอง นะฮะ นี่ครับเป็นปู สายพันธุ์เชียงรายเนี่ยนะครับนี่เป็นตัวผู้นะครับเนี่ยโอ้โหกล้ามใหญ่มากนะครับเนี่ยโอ้โห หลังนี่โอ้โห แน่นๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ก็เริ่มโตกันแล้วนะครับปูที่วางไข่เมื่อหน้าฝนนะครับ ตอนนี้ก็ ออกลูก ให้เห็นแล้วนะครับตัวปูเล็กนะฮะ นี่ครับหลบซ่อนอยู่ ใต้ผักตบชวานะฮะ นะฮะ นี่มันมารอกินอาหารนะครับเนี่ย นะฮะ ตอนนี้ปูนามัน ก็เริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้นะครับก็ไม่ค่อยจะตายแล้วนะครับ ก็เริ่มออกมากินอาหารแล้วนะนี่เนี่ยครับคีบ คีบอาหารนะฮะเนี่ยไม่เจอ <laughs> ส่วนมากก็ปูนานี่ชอบอยู่ ตามทุ่งนานะครับนาข้าวประมาณนี้นะครับ เราก็ทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับนี่ครับ จับพลัดจับผลูมาก็เป็นปีเหมือนกันนะครับนี่นะฮะกว่าจะ รู้นะครับ กว่าจะเรียนรู้นะครับ นะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวก็ ต้องขนดินมาใส่ ให้สักหน่อยหนึ่งนะครับตอนนี้ ยังไม่ได้ใส่ดินนะครับ นี่ก็เป็นตัวผู้อีกแล้วนะครับเนี่ย ตัวเดิมหรือเปล่าหรือว่าตัวใหม่ <laughs> น่าจะตัวเดิมนะครับเนี่ย นิ่งเลยนะครับ เข้าหนาวก็ ส่วนมากจะอยู่ในรูนะครับ อันนี้เป็นตัวเมียนะครับเนี่ย ปูนาตัวเมียนะครับเนี่ยจะมี ถุงหน้าท้องนะครับเนี่ยแล้วก็ กล้ามมันก็จะ เท่ากันนะฮะเนี่ยเนี่ยค่อนข้างจะเท่ากันเลยนะครับ ถือว่าแข็งแรงนะครับเนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปแล้วนะครับ นี่ก็ ติดมินิสปริงเกอร์ให้นะครับนี่ ก็ประมาณทำให้ เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ นี่นะ ส่วนนี้เป็น ปูนาสายพันธุ์กำแพงนะครับนี่นะฮะ ก็นำมาจากพิจิตรเลยนะครับนี่นะ คู่ก็หลายตังค์อยู่นะครับก็ นี่นะฮะ นี่เป็นบ่อปูนาหมดเลยนะครับ นี่นะก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะ มีลูกปูเกิดออกมาใหม่ไหมนะครับ นี่นะฮะ เอ้าน้องแมวก็ยังอยู่นะครับ <laughs> ไม่ไปไหนนะครับนี่ อาหารหมดอาหารหมดอ๋อ ปั๊บเอ้าโดดลงไป นี่ก็เป็น ผลสวรสนะครับที่ กำลังเริ่ม ออกลูกออกผลแล้วนะครับเนี่ย ดอกสวรสนะครับ ถ้าทางเหนือเรียกบะโคกโลกนะครับนี่ เขียวนะครับ ถ้าสีเหลืองก็จะกินได้แล้วนะครับ นี่นะครับ สวรสนะครับเนี่ยโอ้โหดูมันขึ้นไปต้นขนุนนะ นี่ผักปังนะครับ นะ นี่ลูกขนุนนะครับ ต้นมะละกอครับ นี่ครับก็กำลัง เริ่มโตแล้วเอ้าเจอสปอยนะครับ สปอยมารออีกแล้วนะครับ น้องสปอยนะครับนี่ ขาประจำนะครับ เฝ้าบ้านสวนนะครับ <laughs> ปอย เดี๋ยวเรามาดู ปั๊มน้ำใหม่นะฮะ นี่นะครับ ป้าป๋าเพิ่งถอยมาใหม่เลยนะครับปั๊มน้ำนี่อันเก่านะครับ นี่ครับเครื่องสูบน้ำอันใหม่นะครับ
น้ำมันใครมีก็
หนึ่งแรงครึ่งนะครับ ก็สูบน้ำได้ ปานกลางนะครับถ้าสองแรงมันจะใหญ่กว่านี้นะครับนี่ นะ ก็เอาไว้สูบ รดน้ำผักรดน้ำต้นไม้แล้วก็ล้างบ่อนะครับนี่นะครับ เพิ่งถอยมาใหม่เลยนะครับ ติดตั้ง วันนี้เลยนะครับ <laughs> ใช้ได้แล้วนะครับ
นี่มันตัวน้อยอยู่เนาะ
ก็ สูบจากน้ำบาดาลนั่นนะฮะ หนึ่งแรงครึ่งนะครับนี่นะครับ ตัวละพันกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างบ่อปูกันเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาดู บ่อปูนา สายพันธุ์กำแพงกันดูนะครับ ถอดน้ำออกเลยนะครับถอดรูระบายน้ำออกเลยเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับมันจะมี ขี้เถ้านะครับ เป็นเหมือนสาหร่าย สีเขียวๆเนี่ยนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับเนี่ย ต้องออกให้หมดนะครับ มันเหนียวมากนะครับนี่ฮะ ชุบ เนี่ยนะครับ เป็นเหมือนเทานะครับ แต่ไม่ใช่เทานะครับมัน คล้ายๆนะครับ ปู มัน ขยับไม่ได้นะครับเนี่ยนะครับ ติดขามันนะครับมันก็เลยเดินไม่ได้นะครับเนี่ยนะ ครับตอนนี้ฝนเริ่ม ปล่อยๆแล้วครับอ่อยมาแล้วนะครับโอ้โห ฝนตกไปแล้วนะครับ โอ้เย็นนี้คงจะหนาวน่าดูเลยนะครับ ก็ เอาออกให้หมดเลยนะครับเทาเนี่ยนะฮะ เทาสีเขียวเนี่ยนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็ ทำที่หลบซ่อนให้มันนะครับใหม่นะครับ เพื่อกันนกกันพวกแมลงนะครับที่จะมา กินปูนะครับเนี่ยนะฮะ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราตัดไปดูอีกบ่อหนึ่งกันเลยนะครับนะฮะบ่อนี้เดี๋ยวเรา จะล้างทีหลังนะครับ ฮะ ตัดมาที่ อีกบ่อหนึ่งเลยนะครับนี่ เรามาดูปูนากันนะครับนี่นะ ว่ามันจะ เป็นยังไงกันนะครับอัปเดตกันเลยนะครับ นี่ครับ มีลูกปูนะครับนี่นะฮะ ลูกปูก็เริ่มโตแล้วนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับโอ้โห นี่ฮะ นี่ฮะนี่ลูกปูนะครับเมื่อ น่าจะได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนแล้วนะครับ นี่ครับนี่แม่ปูมันนะครับนี่ฮะ นี่แม่ปูนะครับที่มี ถุงท้องนะครับนี่ฮะ สมบูรณ์นะครับ นะฮะ ช่วงนี้ลูกปูก็ อาจเจริญเติบโต ก็ ดีอยู่นะครับเนี่ยนะฮะ กลัวเหยียบใส่มันเหลือเกินนะฮะ ฟึบโอ้โหตัวนี้ตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับกล้ามใหญ่ใหญ่เนี่ยนะฮะ สมบูรณ์นะครับนี่นะฮะ นี่ลูกปูนะครับนี่ฮะ ชึบชึบโอ้โหจับไม่โอ้โหวิ่งเร็วเนี่ยนะฮะ แข็งแรงอยู่นะฮะเนี่ยโอ้โห ครับ อันนี้เป็น ปลาสลากนะครับเนี่ยเอาไว้ กันหนอนยุงนะครับเนี่ยเลี้ยงไว้ กันหนอนยุงลายนะครับ ที่มาวางไข่นะครับ ลองดูอีกตัวหนึ่งครับ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ไม่ได้ครับหาย กลัวมันหนีบมือ นะฮะ นี่ครับนี่ก็ลูกปูนะครับนี่นะฮะโอ้โหไปอีกแล้วนะครับ ไต่ไวมาก นะฮะ นี่นะครับ เริ่มโตแล้วนะครับลูกปูนะครับนี่ฮะ ตัวนี้เป็นโอ้โหอ่อนอยู่เลยนะครับ กระดองยังอ่อนอยู่เลยนะฮะ เนี่ยฮะ นี่ก็อีกตัวนึงไต่ไวมากนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การขยายพันธุ์ ปูนาสายพันธุ์กำแพงนะครับ ก็ทำให้ เสมือนธรรมชาติที่สุดนะครับ ปึ๊บ ใหญ่ๆเลยนะครับนี่นะ นี่ฮะ ชักรูปสักหน่อยนะครับสักหนึ่งภาพนะครับนี่ฮะ <laughs> ปึ๊บ เอ้าหงายไปนู่นละ โอเคนะครับอืม ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ